สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ มาอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกรกฎค่ะ ตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ3ถ้วย น่าจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ หรือว่าเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่ friendly เข้าสังคมเพื่อนเยอะนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะต้อง ไปงานนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการแต่งงานนะคะ งานรื่นเริง งานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ งานสังคมค่ะ แต่เป็นงานที่ดี เป็นข่าวดีนะคะ อาจจะเป็นงานของเจ้าชะตาเอง หรือว่าเป็นงานของเพื่อนๆของสังคมอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีเพื่อน3คน เพื่อนสนิทมากๆเลยช่วงนี้ต้องติดต่อสื่อสารต้องพบเจอกันบ่อยมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่า3ถ้วยก็ เรา3คนนั่นแหละนะคะ ความสัมพันธ์ที่รักมากนะคะ คาดหวังมาก แต่ก็ไม่ ประสบความสำเร็จอะค่ะ คือแม่หมอมองว่าคุณน่าจะ เปลี่ยนแปลงคนรักไม่ได้ ออกคำสั่งไม่ได้ แล้วก็ไม่มีสักครั้งเลยที่จะชนะเขา คนรักเป็นคนที่ พูดจาตรงๆ ชัดเจน ไม่ชอบให้ล้ำเส้น แล้วก็ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใครด้วย ถ้าเป็นช่วงที่เจ้าชะตาห้ามเขาอาจจะห้ามไม่ได้ เขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัว แต่ถ้าหากว่าเขาห้ามเจ้าชะตาแม่หมอมองว่า ห้ามได้นะ แต่คุณอาจจะประชดประชันเขาอะค่ะ คุณรักเขามาก เป็นช่วงที่เจ้าชะตาค่ะ เซนซิทีฟอ่อนไหว ขี้น้อยใจ เก็บความรู้สึกเก่ง คุณอยากให้คนรักอะค่ะ เข้าอกเข้าใจ รับฟัง อยากให้ความรักมันแบบ สวีทหวานนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกใจเย็นมากขึ้น แต่ทีเนี้ยราชาดาบกับหนึ่งถ้วยต่างกันมากๆ คุณอยากให้เขาใจดีอะค่ะ ทั้งๆที่เขาแบบ เขาไม่ได้อ่อนโยนอะเขาเหมือน ตำรวจเหมือนทหารเลยอย่างเงี้ยค่ะ กฎเกณฑ์เป๊ะๆหมดเลยนะคะ คนที่คุณต้องการให้เป็นเขาเป็นตรงกันข้ามในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง บางท่านเป็นรักทางไกล บางท่าน อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันค่ะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ตัวตนหลักของคนรักค่ะ 5 ดาบ เขาเป็นนักต่อสู้ค่ะ เขาเป็นนักรบค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน คำพูดของเขานะคะ แต่เขาไม่ใช่นักต่อสู้สำหรับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์ ถ้าใครคนหนึ่งไร้สติ แล้วก็ชวนทะเลาะแค่อยากจะเอาชนะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะคนรักเด็กกว่าก็ได้นะคะ เขาเป็นนักต่อสู้ในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ไม่ใช่กับคุณนะคะ การเดินถอยออกมาการยอมแพ้ไม่ได้หมายความว่าเขาแพ้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องของความขัดแย้งกัน การไปจับผิด การไปรู้ความจริง ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงอะค่ะ บางท่านที่ผ่านมาอาจจะเป็นนักสืบเลยก็ได้นะคะ ไปสืบไปส่องคนรัก เหมือนเราไปก้าวก่ายในตรงนี้นะคะ ทำให้แบบ คนที่เดินออกไปแล้วหัวใจด้านชา แม่หมอมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราน่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆ แล้วก็เลิกกันด้วยเรื่องเดิมๆ แล้วก็ให้โอกาสกันด้วยเรื่องเดิมๆอีกอย่างเงี้ยค่ะ วนอยู่แบบนี้ บางท่าน โดนคนรักบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารไปเลยนะคะ หรือไม่ก็ไม่คุยกันห่างกันสักพักอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะด้วยความผิดของเขาอะนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าเผชิญหน้านะช่วงเวลานี้ เพราะว่า ยิ่งพยายามอธิบายก็เหมือนการแก้ตัว แล้วก็อยากจะเอาชนะแบบที่ไร้สตินั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎกับคนรักนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ น่าจะเป็นช่วงของการปรับตัวนะคะ ให้อยู่ให้ได้กับสิ่งที่เราไม่ชอบอะค่ะ ไม่ว่าจะไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบการกระทำของเขา ทุกอย่างคุณทำได้เพียงแค่คิด แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิด เพราะว่าแฮงแมนก็คือถูกมัดขาและห้อยหัว มัดขาด้วยพันธะภาระหน้าที่ร่วมกัน ความดีของเขา ช่วงนี้คุณต้องต่อสู้กับ ความรู้สึกของตัวเอง ความเย็นชาของคนรัก การ อาจจะมีคนแบบ มาช่วยเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ว่าคนรักดีอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้บางครั้งรู้สึกเครียด รู้สึกเป็นทุกข์ นอนไม่ค่อยจะหลับสักเท่าไหร่ แม่หมอมองว่าคุณ เข้มแข็งแล้วก็กลับมารักตัวเอง มากๆนะคะ จนคนรอบข้างอาจจะมองว่าเราเอาแต่ใจก็ได้ แต่ว่านั่นคือเหตุผลนะคะ คนรอบข้างอาจจะบอกให้เจ้าชะตาว่าให้อภัยคนรัก มองเห็นความดีของเขา หรือว่ามีเรื่องของการตกลง ในส่วนแบ่งอะค่ะ การช่วยเหลือ การ ทำบางอย่างที่เป็นตราชั่งก็คือ ภาระหน้าที่ที่ทำร่วมกันนะคะ เหมือนเรื่องของการตกลงตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็อย่างน้อย เขาเย็นชา เขาทำงานหนัก แต่อย่างน้อยเขาก็ดูแล support ดีนะ อย่างเงี้ย คุณจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องดีๆนะคะ ของเขา กับเรื่องที่ทำให้เสียใจอะค่ะ ทุกอย่างมันผูกมัด แล้วก็รั้งตัวคุณไว้หมดเลย นั่นแสดงว่า ความทรงจำที่ดีและแย่กำลังต่อสู้กับเจ้าชะตาอยู่นะคะ ในปักนี้นะคะ ไม่อยากคุณอาจจะขี้เกียจที่จะออกจากบ้านแต่ว่ามันจะมีบางอย่างนะคะสังคมหรือว่าการอยากประชดประชันน่ะที่ ดึงตัวคุณออกไปอะค่ะนะคะก็ ให้ระมัดระวังนะเหมือนกับ เรากำลังหลอกตัวเองอะค่ะในความสัมพันธ์ว่าเราชิลเราสบายใจแต่จริงๆเราเหมือน แค่มีความทุกข์อะค่ะนะคะแต่กลายเป็นว่าทำให้ ความสัมพันธ์ย่ำแย่กว่าเดิมด้วยการที่ใครคนหนึ่งเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ก็ได้เพราะว่า The Chariot เขาคือนักรบอะค่ะเขาคือเทพแห่งสงครามนะคะเทพซุสเขาค่อนข้างเอาแต่ใจนะมุ่งมั่นจริงจังตั้งใจค่ะเขาเป็นคนที่คือชอบเอาชนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่แพ้เพราะคุณทำอะไรที่ประชดประชันปุ๊บเขาจะกลายเป็นอีกคนนึงไปเลยอะค่ะ คุณอาจจะน้อยใจ ครึ่งๆกลางๆอะค่ะ ไม่อยากให้เขาไปนะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็แบบเจ็บระดับ10เลย10ดาบ แล้วก็คุณก็ไม่อยากเห็นไม่อยากรับรู้ไม่อยากพูดคุยอะไรกับเขาอีก อยากให้โอกาสแล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้อยากให้โอกาสนะคะทั้งความดีแล้วก็ความร้ายของเขาที่มันอยู่ตรงนี้นะคะในความทรงจำของเจ้าชะตา ขอข้อความจากคนรักของราศีกรกฎนะคะ คือแม่หมอไม่รู้ว่าจะเข้ากับเจ้าชะตาไหมเพราะคำพูดเขาบอกว่าเริ่มต้นใหม่ทำตามคำสั่ง ทำตามความฝัน และที่ตัวเองมีความสุขได้เลยอ่ะเหมือนเขาไม่ได้แคร์ค่ะเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องแคร์เขาเลยนะคะทำตามเริ่มต้นใหม่ทำตามคำสั่งของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่แบบหวังดีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาแนะนำอะไรใครให้ใครดีกว่านะคะเหมือนเพื่อนเหมือนอดีตคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมีความสุขก็ทำเลยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์นี้แม่หมอมองว่าถ้ารักเขาเขาบอกว่าให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็รอค่ะ เหมือนกับเขากำลังจะบอกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ มันมีคำว่ารักแท้แต่งงาน ขอเพื่อนๆช่วย แล้วก็สัญญาณอันตราย มาแกะความหมายของไพ่กันค่ะคำแนะนำจากไพ่ไพ่บอกว่าการแต่งงานกับใครคนหนึ่งนี่คือรักแท้ เราอาจจะขอให้เพื่อนๆช่วยในสิ่งที่อย่าให้มันล้ำเส้นเกินไป ช่วยก็คือรับฟังเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ แต่ไม่ใช่ช่วยในการแบบหาผู้อื่นมาให้อะค่ะ เพราะว่าไพ่กำลังเตือนว่านี่คือสัญญาณอันตราย รักแท้จะต้องแบบไม่มีการแบบนอกกายนอกใจเกิดขึ้นนะคะ รักแท้ต้องมีเพียงแค่ หนึ่งเดียวเท่านั้น การซื่อสัตย์กับคู่รักของเราคนที่แต่งงานกับเราประมาณนี้ค่ะ ก็แม่หมอมองว่าเลือกที่จะปรึกษาเพื่อนๆนะคะ ในสิ่งที่เห็นว่าสมควรแล้วก็เหมาะสมบนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเนี่ยค่ะ เส้นแดงก็คือเส้นอันตรายอะนะคะ ก็ ความสนุกอาจจะทำให้ทุกข์ทีหลังก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในขีดอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องหาที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณโสดราศีกรกฎมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ พลังงานหลักของคนโสดนะคะ Queen of Cups ค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง รักเด็กรักครอบครัวค่ะ ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างขี้เหงานะคะ เซนซิทีฟ อ่อนไหวง่าย เก็บความรู้สึกเก่ง คนโสดต้องการ คู่รักคู่ชีวิตที่เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก แล้วก็สามารถที่จะพูดคุย ปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องอะค่ะ คนโสดพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมี คนรัก มีคู่ชีวิต มีครอบครัว แต่อดีตที่ผ่านมาสิ่งที่เจอยังไม่ใช่ คนที่พยายามเข้ามา อาจจะเป็นคนคนเดียวกันที่ทำให้คุณรู้สึกรักแล้วก็เสียใจ ซ้ำๆในเวลาเดียวกันนะคะ ก็เสียเวลานานหลายปีเหมือนกัน บางท่านเป็นปีๆ บางท่านแบบ หลายเดือนนะคะ คนที่ให้ความหวัง ให้ความสุขแต่ว่าไม่สมหวังสักทีค่ะ ไม่ได้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามนะคะ ก็บางท่านอาจจะคุยทางไกลรักออนไลน์หรือว่า คนที่พยายามเข้าหาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานนะพ่อไม่แม่ไม่หรือว่าเขาอาจจะแบบ กักความสัมพันธ์นะคะไม่จริงอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกอึดอัดนะคะหรือบางครั้งก็แบบรักในที่ทำงานนะต้องหลบๆซ่อนๆเพราะว่าตัวเขายังมีเจ้าของอยู่เปิดเผยไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ได้มาตรฐานนะ Justice ก็คือนักศาลอัยการผู้พิพากษาอย่างเงี้ยค่ะก็คือ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามายังไม่ได้มาตรฐานนะคะก็เลยคนโสดก็ยังคงรู้สึกเหงาแล้วเก็บความรู้สึกก็ตัดความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ใช่ออกไปอะค่ะก็กลายเป็นว่าไม่คุยเลยนะคะบางท่านก็บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารไปเลยค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกรกฎาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดค่ะเวลาคุณให้ใจใครไปแล้วเนี่ยนะคะ รักใครแล้วไม่สมหวังอะค่ะ คุณจงมองตามความเป็นจริงนะคะเพราะว่าแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ตัดใจยาก ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณน่ะแต่คุณก็ยังแบบรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้ยังไม่กล้าที่จะ move on นะคะ หรือว่าเรื่องราวที่มันเป็นความทรงจำแย่ๆแม่หมอมองว่าคุณกำลังต้องการที่ปรึกษาค่ะ เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากตรงนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปอะนะคะ อย่าเสียดายกับความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ชัดเจน ทำตัวลับๆล่อๆนะคะเปิดเผยไม่ได้เหมือนมีเรื่องปิดบังอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเสียดายเลยอย่าคิดว่าตัวเองคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะการให้โอกาสซ้ำๆก็เหมือนแบบอ่านหนังสือเล่มเดิมแล้วมันจบลงเหมือนเดิมอะนะคะ หรือการที่ต้องไปต่อสู้เพื่อเอาชนะใครคนหนึ่ง เพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเข้ามาดีนะดีแต่ว่า คือ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องอะ ในปักนี้แม่หมอมองว่าเจ้าชะตา มีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสที่เพื่อนผู้ร่วมงาน จากการแนะนำก็ได้นะคะ ที่เขาจะมาลงทุนกับเจ้าชะตาค่ะ ลงทุนในเรื่องของเงิน เรื่องของความรัก การเป็นกัลยาณมิตร และพัฒนามา เป็นคู่รักคู่ชีวิตเติบโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ judgment ก็คือคนที่ใช่ก็จะอยู่กับเรา คนไม่ใช่ก็จะออกไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เจ้าชะตาจะต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ ในปักนี้นะคะ เพื่อรอข่าวดีค่ะ ที่กำลังจะเข้ามา แม่หมอเห็นพลังงานของคำว่าเพื่อนก่อนเลยนะคะ แล้วคนเก่าอ่ะเหมือนที่แม่หมอบอกก็คือ คนที่ทำไม่ดีกับเราเขาจะหวนกลับมาค่ะ ก็ถ้าเป็นสิ่งที่ดีคือข่าวดีสำหรับบางท่านก็คือ เขาอาจจะกลับมาเพื่อแก้ไขแล้วก็จริงจังกับเจ้าชะตาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ต้องดูที่การกระทำของเขาด้วยนะคะ อย่าคิดไปเองนะ คนโสดจะมีตัวเลือกอะค่ะ ระหว่างคนเก่าแล้วก็คนใหม่ หรือถ้าใครไม่มีคนเก่ากลับเข้ามาก็จะเป็นเรื่องราวของเรายึดติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตอะนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะให้โอกาสคนที่เข้ามาใหม่อะค่ะ จริงๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง มีความยุติธรรมอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงนี้มาตลอดอะค่ะ แล้วก็เขาแบบพร้อมที่จะชัดเจนกับเราอะเป็นตราช่าง6เหรียญมีตราช่างแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้มาเอาเปรียบอะไรอะค่ะ แล้วก็ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าดูเหมือนกับเจ้าชะตารู้สึกว่าคนคนนี้ยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะใจยังไม่พร้อม ที่จะเริ่มต้นก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะคนโสด ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน แล้วก็เรื่องของหัวใจก็เปิดใจทิ้งไว้นะคะ คัดกรองคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ เปิดใจนะคะ อย่าปิดใจค่ะ อย่าปิดกั้นนะคะ คุณคือผู้เลือกอะค่ะ เลือกสิ่งที่ดีสุดให้กับตัวเองนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ เข้าไปแก้ปัญหาที่แท้จริงอะค่ะ ของตัวเอง ของอดีตนะคะ ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จงมีความสุขกับตัวเองอะนะคะ ออกไปเที่ยวบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ไปรีแลกซ์บ้าง ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ บางท่านนะมีโอกาสแบบเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยได้ด้วย แต่อย่าอยู่ในห้องเดิมๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเดิมๆด้วย ไพ่บอกว่าคนในอดีตกำลังจะหวนกลับมาค่ะ กลับมา เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน กลับมาแล้วสามารถที่จะแก้ไข เรื่องราวในอดีต เพื่อที่เราจะได้แบบแพลนในเรื่องของอนาคตอะค่ะ กรณีที่มีคนเก่านะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็คือคุณต้องแก้ไขอดีตของตัวเองก่อน ออกมาจากโลกใบเดิม และคุณกำลังจะเจอกับใครคนหนึ่งอะค่ะ ที่จะ เขาเรียกว่าสานฝันไปด้วยกัน ไม่ได้เรียกว่าฝากชีวิตนะ คือเหมือนเราสร้างไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดคุย ค่อยๆเป็นแบบสเต็ปนะ แต่เป็นการพูดคุยที่เรารู้สึกว่า มันเริ่มจาก1จาก2ไปจนถึงแบบลำดับขั้นที่เรามั่นใจมากที่สุด เรารู้สึกชัวร์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาว ราศีกรกฎคนโสดด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ